พี่เอฟไฟไหม้ไฟไหม้
ได้ได้ได้เดี๋ยวหาทางดับเพลิงก่อน น้องสู้โทรหาพี่นิรัตน์ด่วน ผมต้องดับเพลิงอยู่ตรงนี้ก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่นิรัตน์อ่าน้องสู่โทรจากห้องสมุดนะคะพอดีว่ามีไฟไหม้ที่ห้องสมุดนะคะอ่าจะให้พี่นิรัตน์ช่วยมาดูให้หน่อยค่ะ ค่ะพี่นิรัตน์พอดีมีไฟไหม้
ไฟไหม้ครับพี่นิรัตน์
ครับผม
ตรงเนี้ยค่ะ อ่าตรงแถวปลั๊กเครื่องปริ้นเนี่ยค่ะตะกี้ แต่ว่าพี่เอสอ่าได้เอาถังดับเพลิงมาฉีดแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ผมว่าสถานการณ์ไม่น่าจะควบคุมอยู่ครับพี่
อ่า โอเค
ไฟกำลังลุกลามครับ
ครับผม งั้นคงต้องแจ้ง ทีมหมอคีนะให้มาช่วยกัน
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรไปแจ้งทีมประชาสัมพันธ์ก่อนค่ะ
อ่าแจ้งประชาสัมพันธ์เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมประชาสัมพันธ์ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มีไฟไหม้ที่ห้องสมุดนะคะพี่นิรัตน์จะให้อ่ารบกวนทีมประชาสัมพันธ์แจ้งทีมหมอคีด้วยค่ะ
ได้ค่ะห้องสมุดนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ไปไหม้ห้องสมุดจ้า
โปรดทราบ โปรดทราบ เรียนเชิญหมออัคคีที่ห้องสมุดด้วยค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ เรียนเชิญหมออัคคีที่ห้องสมุดด้วย
เออใช่ใช่ตรงนี้ก็มีคนเดียวตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเลยหนึ่งท่านครับ
ครับผมเออวันนี้เกิดเหตุไฟไหม้ตรงนี้ก็รบกวนทีมดับเพลิงเข้าไปทำการดับเพลิงให้เลยครับผม
ตรงไหนเกิด
คุณวิวช่วยหน่อย ทำปรินเตอร์เลย
โอเค
ถังดับเพลิงของผมหมดแล้ว
รายงานสถานการณ์ครับตอนนี้ไม่สามารถดับเพลิงได้ครับ
ดำเนินการนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนอพยพ ไปที่ลานจอดรถ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อพยพคนเลยค่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ขณะนี้เพลิงไหม้ได้ขยายบริเวณกว้างมากขึ้นที่ห้องสมุดและชั้นสามตึกอำนวยการ เพื่อความปลอดภัยขอใช้แผนอพยพ ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านปฏิบัติตามแผนด่วน โดยไปรวมตัวกันณจุดรวมพลที่สองบริเวณลานจอดรถหน้าหอพักหนึ่งค่ะ สามตึกอำนวยการ เพื่อความปลอดภัยขอใช้แผนอพยพหน้าหอพักหนึ่งค่ะ
โอเค
เดี๋ยวต้องไปรายงาน ดับเพลิง ถ้ามีคนไข้ด้วยคนไข้อยู่ไหน
ที่สองบริเวณลานจอดรถหน้า
มีใคร มีใครติดอยู่บ้างไหมครับมีใครอยู่บ้างไหมครับ
โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้เพลิงไหม้ได้ขยาย
ห้องนี้มีคนหลงเหลืออยู่ไหม
ผู้บาดเจ็บอยู่ตรงไหนอะ
ผู้บาดเจ็บตรงใดถ้าเกิดตรงนี้ฟันเยอะน่าจะไปด้านนี้ ทำมาด้านนี้ดีกว่า ที่เหลือต้องคนครับ ต้องคนอีกคนหนึ่งมีสติไม่ต้องรับฝันไฟนะถ้าไม่ได้ก็ทีเลยอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็มีสติเราถ้างั้นเอาคนนี้
มีสตินอนไหมครับ
อันนี้นะ
โอเคโอเค
ไม่สลบนะ ชัดที่หน่อยสิคะ
ไฟไหม้เราต้อง เราไม่อยู่กับความต้องการ ต้องรอ
อันนี้คือคนนี้อาการเป็นยังไงนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้
เรียบร้อยแล้วครับ รับทราบครับ รับทราบครับ ก็เรียนผู้อำนวยการครับได้เกิดเหตุการณ์ เพลิงไหม้ที่ ห้องสมุด ชั้นสามของตึกอำนวยการ อันนี้ทีมงานจากภายนอกและเจ้าหน้าที่ของเราได้เข้ามา ดำเนินการดับเพลิงพร้อมกับเคลื่อนย้าย บุคคลที่บาดเจ็บและติดอยู่ในจุดเกิดเหตุ พร้อมทั้งขนย้ายสิ่งของที่สำคัญได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมควร ประกาศยกเลิกแผน ครับผม
ค่ะ รับทราบค่ะ เลิกแผนได้ค่ะประกาศเลิกแผนได้ ค่ะ